ของอร่อยนะต้องทานแต่ว่า ถ้าเราทานเกินมันดาทานเพลินเนี่ย มันจะไม่อร่อยแล้วมันจะกลายเป็นความอ้วนแล้ว <laughs> หนูอยากกินเหรอคะ เนยนะหนูกินได้เหรอ หืมเนยนะ ไม่ใช่ไก่นะ มันก็ไหวไหมก็ไหวนะแต่ว่า มันจะอ้วนเกินตอนนี้น้ำหนักเยอะ ทานไหวไหมไหว สี่แผ่นไม่เยอะนะคะ สองคู่ แต่ปกติทานคู่เดียว ทำเผื่อ <laughs> เขาเรียกว่ากินเผื่อหมานะแต่นี่ทำเผื่อหมาเผื่อแมว <laughs> เผื่อเขาอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องแจกเขาแหละ มีอะไรเหลือไม่เป็นไรอ่ะมันมีมันมีมันมีปอบอ่ะปอบอ่ะ <laughs> ปอบนั่งอยู่อ่ะ เฮ้ยน้องป๊อปน้องป๊อป ปอบหรือเปรตก็ไม่รู้ ปอบหรือเปรต หนูไม่ทานหนูอ่ะ เอาสิเอาสิ ทานเป็นหรือเปล่า อ่ะคุณขา อันนี้ของคุณนี่ของคุณ คุณเจ้าขา คุณเจ้าขา ลูกสาวแม่ไม่กินเหรอคะ อ่ะคุณเจ้าขา ลูกสาวไม่ทานใช่ไหมคะ หนูไม่ทานนะคะ ใช่เลย ตรงใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจฉันเลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้หวานไปกว่านี้ก็เบาหวานรับประทานแล้วค่ะ
อืม
ทุกอย่างแค่พอดี แผ่นนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้ เอาที่พอดี คนนี้วันนี้หนูวันนี้หนูทำตัวดีนะวันนั้นแม่ดุหนูเนี่ยแล้วหนูรู้หนูจำได้เลยใช่ไหมหนูจำได้ค่ะคุณแม่คุณแม่ดุหนูว่าหนูกินไข่ของคุณแม่ หนูเผลอค่ะหนูเผลอค่ะคุณแม่หนูเผลอหนูหนูนึกว่าคุณแม่ทำให้หนู แม่หนูนึกว่าจานของหนูอะค่ะคุณแม่ค่ะหนูเผลอกินค่ะคุณแม่ดุหนูหนูตกใจตกใจหมดเลย <chuckles> ตกใจหมดเลยแต่วันนี้หนูไม่เลยนะคะหนูนั่งมองอยู่ใกล้ๆหนูนั่งมองเฉยๆก็เรียกว่าสังเกตการณ์ <chuckles> ลูกสังเกตการณ์ค่ะคุณแม่ค่ะ ถ้าคุณแม่ อนุมัติลูกก็รับประทานแล้วคุณแม่ตักให้ลูกค่ะคุณแม่ลูกรู้ วันนี้ลูกมอง มองเชียงอ่ะมองเชียงอ่ะเชียงหมูของคุณแม่น้ำลายหยดเลยค่ะคุณแม่หมูล้วนๆเลยหมูมันด้วยค่ะ น้ำลายหนูหยดเลยค่ะคุณแม่ค่ะแต่ว่าหนูไม่กล้า <chuckles> หนูกลัวคุณแม่ดุ <chuckles> หนูกลัวคุณแม่ดุหนูอะ <chuckles> ลูกดุลูกดุ <chuckles> ลูกดุ <chuckles> แต่ขนมปังทาเนยหนูไม่ชอบนะคะคุณแม่ อย่าจัดมาเด็ดขาดเลยนะหนูไม่หนูไม่รับค่ะ หนูชอบที่หนูชอบคือไข่แดง หมูไก่หมูหมากาไก่หนูได้หมดนะคะยกเว้นหมาค่ะ หมูหมากาไก่หนูยกเว้นหมานะคะกาได้กาก็ไม่เอาค่ะ <chuckles> ไก่เอาค่ะ อีกามันเหมือนหนูอะค่ะ หนูคือหงส์ไม่ใช่กานะคะหนูหงส์ หนูคือหงส์นะคะหงส์ฟ้าของแม่ <chuckles> โอ้เจ้าหงส์